เป็นผู้หญิงหาเงิน ไม่ควรที่จะปล่อยใจรักผู้ชายง่ายๆ ยิ่งผู้ชายปากหวาน อย่าไปหลงคารม ฉันเพียงอยากจะบอกเธอว่า ให้เธอนะ เก็บหัวใจเอาไว้รักตัวเองให้มากๆ จะดีกว่า
ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน
ก้างก็รู้ดีนี่ว่าพี่เนี่ยไม่มีหัวใจจะรักใครอีกแล้ว
ไม่ยินและไม่ยน อุปสรรคคะใดๆ
ผมรักสิริ รักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็น รักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้รู้จักกัน
ฉันอยากรู้นะว่าแม่สมรน่ะกลืนข้าวแต่ละมื้อลงคอไปได้ยังไง จากเงินขี้เมื่อขี้ใครสกปรกพวกนี้
ถามจริงเถอะ นอกจากพ่อฉันแล้วอะ แล้วฉิมไม่เคยกับใครเลยหรือไง
ฉันไม่เคยซื้อใครเด็กที่เนี่ย ล้วนแต่สมัครใจมาทำงานกันเองทั้งนั้น
ถ้ามันซื้อหาได้ด้วยเงิน มันก็ไม่ใช่ความรัก